สวัสดีครับ วิดีโอคลิปนี้เป็นวิดีโอคลิปแรกนะครับ ที่จะนำเรื่องของตัว เราเตอร์นะครับที่ชื่อว่า TNSR นะครับหรือ Tensor เป็นของทางค่ายของ Netgate นะครับในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมนำมาใช้งานนะครับ แต่เนื่องจากว่า ผมเห็นว่า มันสามารถเราเทียบเคียงในเรื่องของ การเรียนรู้ใน Product ของ Cisco Router ได้ ก็เลย ที่ว่าทำเป็นวิดีโอคลิปไว้ก็จะเผื่อมีประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆ ไอ ที ที่ อาจจะอาจจะอยากฝึกฝีมือ ในส่วนของ Command นะครับที่เป็น คล้ายๆกับของ Cisco นะครับ เพราะตัว Tensor เนี่ย ก็จะมี Command นะครับในการที่เข้าไป Configuration เนี่ย จะจะ เรียกว่าเกือบเหมือนเลยแล้วกันครับเกือบเหมือน Cisco ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เรียนเรียนรู้จากตัว เราเตอร์ตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในตอนต่อๆไปนะครับอันนี้เป็นตอนแรกนะครับ ก็ แนะนำตัว Tensor ก่อนครับตัว Tensor Router เนี่ยอย่างที่แจ้งไปก็คือเป็น Product ของทาง ค่าย Netgate ครับ เป็น Router เดี๋ยวผมจะมีเทียบเคียงกับ Product ของ Cisco ให้ว่า Router ตัวนี้ ตัวฟีเจอร์ของมันเนี่ย จะเทียบเคียงกับตัว Cisco รุ่นไหนนะครับ แต่ว่าแสดงเจตนารมณ์ก่อนว่าที่ออกมาทำคลิปนะครับก็คือหนึ่งคือ เป็นแนวทางในการเรียนรู้ สำหรับคนที่อาจจะอยาก ฝึกฝีมือในเรื่องของการ config นะครับตัว ตัว command คล้ายๆกับ Cisco ก็จะการเรียนรู้เรื่องของฟีเจอร์ นะครับบนเราเตอร์ที่ซึ่งก็มีคล้ายๆกันนะครับ อย่างที่ท่านทราบอยู่คนที่อยู่สายด้วยคือตัวเราเตอร์เนี่ย มันก็จะมีฟีเจอร์เรื่องของ routing เรื่องของ หลายๆเรื่องนะครับอยู่ในเรื่องของความสามารถของเราเตอร์นั่นเอง แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าตัว Tensor เนี่ย มันเป็น Product ลักษณะแบบไหน ฟีเจอร์ มีอะไรบ้างนะครับ ทั้งนี้เจตนาต่อไปก็คืออาจจะไม่ใช่อาจจะครับ และตั้งใจจะทำเป็น lab demo ให้ท่านดูเป็นเป็นระยะระยะไปว่าในกรณีที่เราจะ config ฟีเจอร์ ในส่วนของที่เป็น Tensor Router เนี่ย ในลักษณะแบบต่างๆ นะครับ ในเรื่องของการใช้งานในระดับ เล็กกลางใหญ่เนี่ย เขาจะมี วิธีการ config นะครับเอาไปใช้งานอย่างไรบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าผมก็เคยได้ทำไปสี่ตอนแล้ว นั้นในเรื่อง config ถึงเรื่องตัวที่เป็น เขาเรียกว่าขาแลนขาแวนปกติ มีมีตัว แวน เดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีสอง แวน แล้วก็ หนึ่งเราเตอร์แล้วก็ config multi แวน link load balance อะไรเงี้ยได้ทำไปบ้างแล้วนะครับแต่ซีรีส์นี้จะย้อนกลับมาทำใหม่เป็นเป็นย้อนตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกเลยนะครับเพื่อจะให้ ได้ท่านที่อยากศึกษาเนี่ยจะได้ศึกษาตามเป็น step by step ไปนะครับเพราะว่าสี่ตอนนั้นน่ะมันก็จะเข้าไปสู่ในส่วนของโฟกัสที่เป็น configuration ในเรื่องของที่เป็นค่อนข้าง advanced แล้วนะครับเพราะนั้นเวลา config เบื้องต้นเราจะไม่ทราบ นะครับก็เลยตั้งใจว่าไหนๆก็ทำแล้วก็เลยอยากจะให้ ทำไว้เพื่อเปิดเพื่อเพื่ออาจจะเกิดประโยชน์นะครับนี้เรามาดูกันครับนี่คือเจตนารมณ์นะครับอาตัว Tensor ของ Netgate เนี่ยมันก็จะเขียน TNSR นะครับ โดยเขาใช้ออกเสียงคำว่าตัวนี้ว่า Tensor นะครับเราไปดูตัวสไลด์ต่อไปครับ นะ ตัว Tensor เนี่ยนะครับอยู่ในค่ายของ Netgate นะครับ อันนี้ผมเทียบเคียงว่ารุ่น แปดพันสองร้อย นะแต่ว่าตัวที่เราจะเล่นแลบกันเนี่ย ผมมีตัว ไอ เอส โอ ไฟล์ที่เป็น Tensor Router รุ่นนี้นะครับ ที่จะเอามาลงบนฮาร์ดแวร์ของเราเองเราไม่ได้ซื้อบล็อกของเขามานะครับแต่ว่ามันก็จะเหมือนกับทุกๆยี่ห้อ ท่านมันก็จะมีตัวบล็อกแล้วก็จะมีตัว ไอ เอส โอ ไฟล์ที่เราสามารถเอามาลงเป็น Virtual นะครับ Router ได้ นะครับยุคนี้มันเป็นยุค Virtualization นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูนิดนึงว่าเจ้าตัว Tensor Router เนี่ยนะครับมันอยู่ทางค่าย Netgate ผมเทียบเคียงกับรุ่น แปดพันสองร้อย แล้วกัน นะครับ รุ่นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอ่าค่อนข้างใหญ่นะครับเรื่องจะเป็นเราเตอร์ค่อนข้างตัวใหญ่ ซึ่งแน่นอนครับก็จะมีพอร์ตหลากหลายนะครับพอร์ต ในเรื่องของอ่าพอร์ตที่รองรับอาจจะเป็นพอร์ตไฟเบอร์พอร์ตอะไรเงี้ยมันก็อันนั้นไปว่ากันใน detail ของฮาร์ดแวร์แต่อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่าง นะครับ เพราะฉะนั้นตัว Tensor เนี่ยนะครับมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของความเร็ว ความเสถียร และเรื่องของทำตัวเป็นหน้าที่เป็นเราเตอร์ได้และก็เป็น วี พี เอ็น ได้ นั่นเองนะครับ อ่าอันนี้เป็นภาพกว้างๆก่อนนะครับเป็นภาพกว้างๆที่เรามาดูสไลด์ต่อไปครับว่าเรารู้จัก Tensor แล้วเนี่ยในระดับพอสมควรนะครับเบื้องต้นมันตอนแรกเนี่ยเราไม่เราไม่ลงลึกมากนักนะครับ ทีนี้เรามาเทียบกับตัว Cisco นะครับตามที่ผมได้ศึกษามา ก็คือมันจะเทียบกับได้ สอง รุ่นนะครับ ก็เป็น Cisco Catalyst แปดพันห้าร้อย Series ซึ่งเป็นตัว Edge Platform นะครับ ตัว Edge Platform ก็คือเป็นเราเตอร์ตัวที่อยู่ที่เขามักจะนิยมใช้ในการที่กรณีจะออกจาก นะประตูหน้าบ้านไปนะครับเราเรียก Edge Platform ซึ่งมันจะต้องมีตัวเรื่องของตัว bandwidth ที่สูง เพราะนั้นตัว แปดพันห้าร้อย เนี่ย <coughs> ขอโทษครับ แปดพันห้าร้อย เนี่ยรับรองรับสูงสุด max ได้เลยเนี่ยคือ ร้อยยี่สิบ จิก นะครับ ก็คือ ตัว bandwidth ที่จะออกไป ทางขา WAN นะครับ นะจะขา WAN ขาแลนแล้วแต่เราจะใช้ แต่จุดประสงค์คือมันรองรับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ จิก นะครับจะกี่ bay กี่ port อันนี้ก็ว่าไปว่ากันนะครับเห็นไหมเนี่ย max รับได้ ร้อยยี่สิบ จิกนะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งที่ตัว TNSR เทียบเคียงกับ Cisco ก็คือตัวเป็น เอ เอส อาร์ หนึ่งพัน Series ตัวนี้เป็น Aggregate Service Router นะครับ Aggregate แปลว่า mix นะครับมีการรวมนะครับรวมความสามารถนั่นเอง นะก็จะประมาณนี้ครับเทียบรุ่นนะถ้าเทียบรุ่นจะมันก็จะเป็นรุ่นเราเตอร์ที่รุ่นรุ่นตัวที่มีฟีเจอร์สูงหน่อย และตัวที่รองรับนะครับรองรับตัว speed bandwidth เนี่ยได้สูงหน่อยเนี่ยระดับร้อยจิกขึ้นไปพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา องค์กรที่จะเลือกใช้ตัวเราเตอร์ที่รองรับตัว ตัวนี้ได้ถึงร้อยขา WAN ได้ถึงร้อยจิกเนี่ยแน่นอนว่าแสดงว่ามีมันจะต้องมี traffic ที่จะเข้าจะออกเนี่ยสูง ในกรณีที่เป็น จะเป็น Data Center หรือจะเป็น Private Cloud ก็ตาม เขาก็จะหยิบตัว ตัวที่มีอุปกรณ์ที่มีความสามารถสูงๆเข้ามาใช้เพื่อให้ตอบโจทย์ในเรื่องของการตอบสนองต่อธุรกิจนั่นเองนะครับเพราะนั้นผมเทียบเคียงให้ดูในตอนแรกเนี่ยจะได้ไม่เยอะมากนัก นะครับว่ามันเทียบกับถ้า Cisco แล้วเนี่ยเราจะรู้จัก มันเทียบกับรุ่นไหนอย่างไร อันนี้ผมเทียบ อันนี้ผมถามตัว ChatGPT ที่ผม ในระดับเสียตังค์นะครับ เขาก็จะตอบมาว่ามันใกล้ฟีเจอร์มันใกล้เคียงกับ สอง รุ่นนี้ ต่อไปก็คือจะเป็นตัวฮาร์ดแวร์ที่ผมเลือกมาทำแลบ นะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งนะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งก็จะมีอ่าอันนี้พอร์ต ไอ พี เอ็ม ไอ ไม่ต้องสนใจนะครับ จะมี onboard port หนึ่งจิกอันนี้เอาไว้เป็นขา แล้วผมจะเรียกว่าเป็นขา management แล้วกันนะครับ ในกรณีที่ เราต้องการเข้าไป management ตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มันจะต้องมีขา management เราก็เลือกใช้ที่หนึ่งจิกก็พอ เพราะเราไม่ได้มี workload อะไรมาก แต่ที่เราจะมีใช้งานจริงๆเนี่ย ที่จะประกาศให้กับเป็น interface ของตัวเราเตอร์ที่ชื่อว่า TNSR เนี่ยนะครับ ก็จะมี Mellanox เนี่ยนะครับสองพอร์ตที่เป็นร้อยจิก นะครับตัวนี้เป็นร้อยจิกสองพอร์ต นะครับซึ่งผมยังไม่ได้ต่อยังไม่ได้ต่อ สายนะครับที่เป็นร้อยจิกเข้าไป และยังไม่ได้ on switch ขึ้นมานะครับ เพราะเรายังอาจจะไม่ได้ เล่นแลบแรก ๆ เราอาจจะยังไม่ได้ใช้ ร้อยจิก นะครับ เพื่อ เพราะถ้าเปิดมาตัวนี้เนี่ยเสียงสวิตช์จะดังมากนะสวิตช์ร้อยจิก นะจะดังมากนะครับ เพราะฉะนั้นผม แค่ชี้ให้เห็นว่าผมเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับที่จะลงตัว TNSR ของผมจะใช้ตัว ไอ เอส โอ เราเรียกว่า software router แต่เราจะลงไปในในในเครื่องนี้ เครื่องนี้จะลงเป็นอ่า Proxmox นะครับ แล้วตัว TNSR Router ผมจะลงเป็นแค่ Virtual Router ข้างใน เพื่อทำการลง lab เล่นกัน ให้เห็นความสามารถและทำ lab demo นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี สิบ จิกที่เป็นตัวนี้จะเป็น เอส พี นะครับ ก็คือเป็น สิบ จิกที่ เราเรียกว่า เอส พี Plus นะครับ แล้วก็เป็นพอร์ต ตัวนี้ก็เป็น สิบ จิกพอร์ตที่เป็นไอ้พอร์ต แลนนะครับ ที่เป็นพอร์ตแลน น่าจะแลนธรรมดา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น แสดงว่าผมเนี่ยมีตัวพอร์ตที่จะใช้งานนะครับ ที่จะเอาไปประกาศเป็น interface ให้กับ ขานะครับที่เป็นของ TNSR Router ได้เนี่ยก็คือ สอง สี่ หก นะครับหก interface นั่นเอง หก interface นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ชี้ให้ท่านเห็นก่อนว่าก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องทราบโจทย์นะครับ แล้วเราก็ ชี้มานำชี้เห็นว่าเราผมใช้ฮาร์ดแวร์รุ่นนี้นะครับในการที่จะเอามาทำแลบ เพื่อเป็น demo ให้สำหรับคนที่สนใจนะครับที่จะเรียนรู้ ในการ config router ที่มีฟีเจอร์ในระดับรุ่น สูงสูงหน่อย นะครับ ซึ่งมันเทียบเคียงกับ command คล้ายๆของ Cisco เลย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการดีสำหรับคนที่ ศึกษา Cisco แล้วอาจจะไม่มีตัวซอฟต์แวร์ตัว ตัว รุ่นใหญ่เล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ตัวนี้เล่นได้นะครับ อ่ะนั่นคือตัว ตอนแรกที่เป็นเจตนารมณ์นะที่แจ้งเจตนารมณ์ และก็แจ้งว่าตัว ตัว TNSR Router เนี่ยคืออะไร แล้วก็ เทียบเคียงกับ Cisco เนี่ยรุ่นไหนนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะ lab ใช้ lab เนี่ยใช้ใช้ฮาร์ดแวร์เนี่ย มีฮาร์ดแวร์ตัว Network Card เนี่ยกี่ Network Card เดี๋ยวจะประกาศเข้าไปในตัว TNSR แล้วเนี่ย มันจะมี specific ของมันนะครับ มีความเฉพาะเจาะจงว่า เวลาเราประกาศไปใน TNSR Router แล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องขา Management กับ interface ของตัว TNSR Router นะมันจะต้องแยกกันนะเดี๋ยวไปดูใน Lab Demo ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนตอนนี้เราก็ไปต่อนะครับ เรามาต่อกันอีกนิดนึงนะครับไหนๆก็ตอนแรกเนี่ยเรามาทำความเข้าใจ TNSR อีกนิดนึงนะครับ เจ้าตัว TNSR Router เนี่ยนะก็คือเขาก็เคลมว่าเป็นเรื่องของตัว เอาไปใช้ในเรื่องของ Secure Networking นะครับ เป็น Secure Networking อย่างไรครับ เพราะว่าตัว TNSR Router เนี่ยนะครับ ผมยังไม่ได้อ่านตัวสไลด์นะฮะ ตัว TNSR Router ที่เล่นเนี่ย มันจะเป็น Router ที่ไม่มีตัว หน้าที่เป็น กราฟิกให้ใช้งานเลยนะครับ ก็คือไม่มี จี ยู ไอ นั่นเอง ท่านจะต้อง config อย่างเดียว และ by default เมื่อท่านติดตั้งตัว TNSR ลงไปเนี่ย มันจะไม่ enable ความสามารถ อะไรมาเลย ก็คือ by default ก็คือเหมือน deny all ทุกอย่าง ก็หมายความว่ามัน secure ไงครับ คือเราต้องอยากอยากเปิดตรงไหน เปิด service ไหน เราก็ไปเปิด ทีละเรื่อง อ่าก็คือ by default ก็คือ ไม่อนุญาต service ไหนให้ run เลย นะครับ นั่นคือเขาต้องเคลมว่ามันเป็นเรื่องของ secure networking อ่าเรามาดูนี้นึงครับสไลด์บอกว่า TNSR เนี่ยจะเป็น full เลยนะ feature software solution เป็น full feature software solution เห็นไหมครับ ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ เราเตอร์นั่นแหละ มันก็เหมือนกับทุกๆค่ายครับที่ว่าอย่างผมยกอย่าง Cisco นะครับ ถ้าท่านไม่มี ไอ โอ เอส ไม่มีซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า ไอ โอ เอส เจ้าตัวฮาร์ดแวร์ที่อยู่นั้นนะก็ทำงานอะไรไม่ได้ครับ เพราะมันไม่มีตัว โอ เอส เป็นตัวสั่งการนั่นเอง เพราะฉะนั้น TNSR ก็คือซอฟซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเหมือนเหมือนกันนะครับ มันถูกออกแบบมานะครับ เพื่อที่จะจัดการเรื่องของ Secure Network ที่นะครับที่ระดับตั้งแต่หนึ่งจิก ที่น่าสนใจตรงนี้ไปจนถึง สี่ร้อย จิกหนึ่งจิกไปจนถึง สี่ร้อย จิกนะครับ นะฮะหมายความว่าตัว TNSR เนี่ยมันรองรับได้จากหนึ่งจิกไปถึง สี่ร้อย จิกเลย ไม่ใช่แค่ร้อยด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย TNSR เนี่ยจะมีความ option หลากหลาย ที่จะให้ user ใช้นะครับ ในเรื่องของความต้องการในด้าน bandwidth นะครับ ขึ้นอยู่กับนะ demand ขึ้นอยู่กับ requirement ของ องค์กรที่ในระดับ Enterprise นะครับ ถ้าคุณจะใช้ bandwidth ตั้งแต่ร้อยถึงสี่ร้อยเนี่ย แสดงว่าองค์กรคุณนะนะครับ แสดงว่าคุณต้องใหญ่และคุณต้องมีตัว traffic วิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะ อ่าไม่รู้แหละคุณอาจจะเป็น provider นะครับ เป็น service provider ที่ให้ผู้ให้บริการ ทางด้านเน็ต หรือจะเป็น data center อ่าหรือจะเป็น private cloud แต่ระบบข้างในเนี่ยในใน private cloud ของคุณอาจจะมีตัวเซิร์ฟเวอร์ ที่รองรับ จำนวน เราเรียกว่า ลูกค้าเยอะๆนะเป็นที่เป็น transaction ต่อวันเนี่ยต่อวินาทีต่อนาทีเนี่ยเยอะมาก อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เลยยกตัวอย่างว่าก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการขององค์กรที่เป็นระดับใหญ่ ๆ แล้วก็หรือจะเป็น Service Provider นะที่เขาจะเลือกใช้ TNSR Router นะครับ ตัว TNSR Router เนี่ยในต่างในในบ้านเราไม่ค่อยมีใช้หรอกครับแทบไม่มีเลยมั้งผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าทางมันก็จะมีอยู่ที่ทางฝั่งของเอ่อต่างประเทศบ้างที่เขาเลือก TNSR ไปใช้ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องอยู่ในระดับที่เป็นเอ่อ provider นะครับที่เขาเลือกใช้อ่ะเราไปดูต่อนะครับ เอาเป็นพอสังเขปว่าให้รู้จักเรื่องตัว TNSR คืออะไรก่อนนะครับ ไปดูสไลด์ต่อไปนะครับ เรามาดู architecture ของมันนะครับบอก TNSR เนี่ยนะครับรันบน Linux เห็นไหมฮะรันบน Linux เพราะฉะนั้นพอเราทราบอย่างนี้แสดงว่าบนมันอยู่base พื้นฐานบน Linux เพราะฉะนั้นใครมีตัวความรู้เรื่อง Linux ก็จะได้เปรียบแล้วนะครับ แต่มันจะมีสองเราผมเรียกว่าเป็นสองสองชั้นนะ ชั้นแรกเนี่ย TNSR จะเป็นเหมือนแพ็กเกจที่อยู่ใน Linux อีกทีหนึ่ง เพราะนั้นแต่เวลาเราติดตั้งเนี่ยมันจะ based on Linux ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีตัวตัวคล้ายๆซอฟต์แวร์เราเตอร์ตัวนี้นะครับที่เป็นแพ็กเกจติดตั้งลงมา เดี๋ยวพอทำแลบท่านก็จะค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า TNSR เนี่ยเป็น Linux Host Operating System นะครับ จะ Initial Configuration TNSR Initial คือ Config TNSR ค่าเบื้องต้นมาให้นะครับ รวมถึงการติดตั้ง Service เห็นไหมฮะ และก็ Config Network Interface อ่า Config Network Interface เบื้องต้นนะครับ อย่าไปดูอย่างที่บอกอะครับ ถ้าตอนนี้เราอธิบายเรื่องของหลักการและผล เดี๋ยวทำ demo ก็จะเห็นเข้าใจชัดขึ้นนะครับ เพราะนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องโน้ตเอาไว้ว่า ไอ้เจ้าตัว Network Interface เนี่ยสามารถ manage by host Network Interface นะ มันสามารถถูกจัดการ by host หรือ by TNSR ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดใครไม่เล่น lab จะไม่เข้าใจคำนี้ครับ หมายความว่านะมาอ่านต่อเนี่ย but not by both but not by both คือแต่ไม่ใช่ว่าทั้งคู่จะไปบริหารหมายถึงว่าในระดับที่เป็น host กับระดับที่เป็น TNSR Software Router เนี่ยจะไม่สามารถเข้าไป manage interface ร่วมกันได้ มันมันหมายถึงอย่างนั้นนะครับ มันหมายถึงอย่างนั้น มาพูดใหม่ในให้ในในในมาพูดใหม่ว่าเมื่อนะครับเมื่อ Network Interface ที่ถูก assign ไปให้ TNSR แล้วเนี่ย Network Interface ก็คือตัว LAN card ไหนที่ถูก assign ไปให้ TNSR แล้วนะครับ is no longer available นะครับ มันจะไม่มีอยู่ให้กับ host ใช้งานอีกต่อไป เห็นไหมฮะ มันมันจะไม่ host จะมองไม่เห็นอีกต่อไป ผมถึงบอกว่ามันแบ่งเป็นสองชั้น ชั้นแรกเนี่ย host นะครับ host ก็จะมองมันจะมี host ที่เป็นเอ่อ เอ่อลง โอ เอส ที่เป็น Linux แต่ตัว TNSR ก็จะเป็นแพ็กเกจ นะครับ ซึ่งเราต้องดีไซน์ให้ดีว่า port ไหน จะเลือกใช้อยู่บน host เพื่อที่เราจะเข้าไป บริหารจัดการได้รีโมทเข้าไปได้ ถูกไหมฮะและ interface ไหนหรือ port ไหนของ LAN card ใบไหน ที่เราต้องการ assign ไปให้กับตัว TNSR Router Software เพื่อที่จะทำเอาไปทำเรื่องของ เออ ความสามารถของ interface ของเราเตอร์นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นหน้านี้สำคัญนะครับ เอาให้เข้าใจเคลียร์กันนะฮะไปต่อครับ จบแล้วนะครับ ตอนที่หนึ่ง นะตอนที่หนึ่งก็จบประมาณนี้เป็นเรื่องของ ทำความเข้าใจก่อนว่า เห็นหนึ่ง TNSR คืออะไรนะครับ สอง TNSR เมื่อเทียบเคียงกับ ตัว Cisco Router แล้วเนี่ย ฟีเจอร์ของมันเทียบเคียงกับรุ่นไหนของ Cisco Router สาม ผมใช้ฮาร์ดแวร์ ที่มี Network Card นะครับกี่ใบเอามาร่วมในการที่จะทำ Lab Demo ให้ท่านดูในครั้งต่อ ๆ ไป นะครับ สรุปนะ และ สี่ เราได้เรียนรู้แล้วว่า TNSR มันถูกออกแบบมา เพื่อเป็นเราเตอร์นะครับที่บริหารจัดการเรื่อง Secure Network นะครับ เพราะติดตั้งปุ๊บ มันไม่ allow อะไรเลยนะครับ เราต้องมา config เองทั้งหมดนะครับ ต่อไปก็คือสุดท้ายที่เราได้เรียนรู้กันในตอนแรกนี้คือ TNSR Architecture เนี่ย จะรันบนแพลตฟอร์ม โอ เอส ที่เป็นของ host นะ เป็น Linux นะครับ แล้วตัว TNSR Router เป็นเหมือนแพ็กเกจหนึ่งหรือตัวซอฟต์แวร์ Define ตัวหนึ่งที่จะติดตั้งลงไปใน ตัว ใน Linux นั้นอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะบริหารจัดการหรือทำตัวเองเป็น Router Software Defined Router นะหรือจะเรียกว่า Virtual Router อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะนั้นตอนแรกเนี่ย จะขอจบตัว หลักการและเหตุผล ไว้เบื้องต้นเท่านี้ก่อนเพื่อให้ท่านไม่หนักนักนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของอาจจะเริ่มมี lab demo ว่าติดตั้งอย่างไร เราจะแบ่ง interface อย่างไรไปให้ host แบ่ง interface อย่างไรไปให้ TNSR Router นะครับ แล้วต่อต่อไปก็จะเข้าไป config config โดยใช้ command ที่เทียบเคียงกับ Cisco กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็จะเป็นทรงนี้นั้นตอนนี้นะครับตอนแรกเลยก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน นะครับ แล้วเจอกันอีกทีในตอนต่อไป สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ